รีวิวกล่องไม่พอใจเปิดใหม่ บอกเลยว่าโคตรคุ้ม สี่ร้อยเก้าสิบ ปองก็ได้ Esteem ถึง สอง skin แล้วก็ skin อื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ก็ดูให้จบนะ อย่างแรกก็สุ่มเหมือนชาวบ้านเขานี่แหละ สิบ กล่อง อันนี้ถือว่าไม่จูมากเพราะมี legend ถึง หนึ่ง ก็ใช้ได้ ตาอัญเชิญ skin ทั้งหมดเราต้องเอาไปแลกเหรียญเปิดใหม่นะ แล้วก็ค่อยๆกดไปทีละกล่อง แลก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  ถ้าเราได้ตาอัญเชิญ skin legend เนี่ย เราจะแลกกล่องเปิดใหม่ได้ถึง ห้ากล่อง แต่ถ้าเราได้ heroic เนี่ยก็ซวยหน่อย เพราะเราต้องใช้ถึง สอง เหรียญถึงจะได้ หนึ่ง กล่องเปิดใหม่ พอเราแลกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเปิดกล่องเปิดใหม่ ก่อนที่จะเปิดเนี่ย ก็แนะนำให้พกดวงมาด้วยนะ อันนี้ถือว่าโชคดีได้ legend ตั้ง สอง อัน เสร็จแล้วเราก็จะวนกลับไปวิธีเดิมเลยก็คือแลกเหรียญ แล้วก็เอาเหรียญเนี่ยไปแลกกล่องเปิดใหม่เหมือนเดิม แล้วก็แนะนำว่าให้เรานับด้วยนะ ว่าเราเนี่ยเปิดไปกี่กล่องแล้ว เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีการันตี skin Esteem เพียงแค่ สี่สิบ กล่อง อันนี้สุ่มครั้งที่ สาม แล้วได้มาตั้ง สิบสี่ กล่อง แต่อันนี้รู้สึกดวงจูไปหน่อย ได้ legend มาแค่กล่องเดียวเอง แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเนี่ยก็จะใช้วิธีเดิมซ้ำๆซ้ำๆและแน่นอนว่ายังไงมันก็ครบการันตีมันแน่นอน เพราะว่าสุ่มครั้งแรกเนี่ยเราใช้ สิบ กล่อง แต่พอเราแลกเนี่ยเราก็มีโอกาสสุ่มได้อีก ส่วนตัวของตาเนี่ยครั้งที่ สอง ตาได้ เก้า กล่อง เพราะฉะนั้นมันก็จะรวมกันเป็น สิบเก้า พอเอาไปแลกเนี่ยครั้งที่ สาม ตาได้สุ่มถึง สิบสี่ กล่อง รวมกันแล้วเนี่ยก็ได้ตั้ง สามสิบสาม แน่นอนว่าสุ่มครั้งนี้ต้องได้ Esteem แน่นอน เพราะว่าครั้งที่ สี่ เนี่ยเราได้สุ่มถึง สิบเอ็ด กล่อง แต่แน่งั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเราได้ skin อะไร วายโย มาแบบไม่เวอร์เลยอะไม่รู้ว่าลืมเปิดการแสดงผลหรือว่าอะไร แต่ช่างมันเถอะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดไปแล้วถึง สี่สิบสี่ กล่อง เพราะฉะนั้นเราจะเปิดต่อ เราก็จะใช้วิธีเดิมวนๆๆๆไปเลยนะ จนกว่าเราเนี่ยจะได้ครบการันตีอีก สี่สิบ กล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดสิบ แต่ถ้าใครดวงจู่ได้ heroic บ่อยๆเนี่ยก็ สู้ๆนะ อาจจะต้องจบที่ skin เดียวหรือว่าเติมใหม่ แต่ ทุกคนต้องดูด้วยนะว่า limit ของการแลกกล่องเปิดใหม่เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะถ้าเราเนี่ยแลกจนครบ limit แล้ว เราก็จะแลกต่อไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คก่อนที่จะแลกเหรียญจนเกินนะ ตาอัญเชิญ heroic เนี่ยแลกได้ถึงแค่ ยี่สิบ กล่อง ส่วน legend แลกได้ถึงแค่ สิบ กล่อง เราก็แค่ดูว่าเราสามารถแลกได้ถึงเท่าไหร่ ถ้ามันเกินแล้วเนี่ย เราก็แค่เก็บ heroic หรือว่า legend ที่มันแลกไม่ได้เนี่ยมาเปิดเลย มาเข้าเรื่องสุ่มกันต่อ ครั้งที่ ห้า เนี่ยเราสุ่มไป ห้า กล่อง พอรวมกันแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น สี่สิบเก้า ส่วนครั้งที่ หก เนี่ยเราได้สุ่มถึง สิบเอ็ด กล่อง แต่จะบอกว่าโชคดีมากเพราะว่าได้ legend มาถึง สาม ทำให้ครั้งที่ เจ็ด เนี่ยเราได้สุ่มถึง สิบห้า กล่อง เท่ากับว่าตอนนี้เราสุ่มไป เจ็ดสิบห้า กล่องแล้ว อีก ห้า กล่องเราก็ได้ Esteem และนี่คือครั้งที่ แปด เราได้ Esteem แล้ว คนอื่นคุ้มไหมไม่รู้ แต่ว่าเราอะคุ้ม Esteem ตัวที่ สองของเราคือลอเรียวกรีด skin สวยมาก skin แบบตัวแม่ตัวมัมแค่เนี้ยก็คุ้มและ ต่อไปเนี่ยเราก็ไปเปิดกล่องที่เหลือเลย เรายังเหลือ skin Legend ตั้ง สาม กล่อง เอาจริงก็ไม่ค่อยเติมเกม ไม่ค่อยมี skin เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้อีกหลาย skin เยอะมาก Legend แล้วได้ทั้งแวนบัตเตอร์ไฟแล้วก็แกล็กพอเราเปิดครบแล้วเนี่ยเราก็ยังมี heroic อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย heroic ที่เหลืออีกมากมายเราได้มาเยอะมากทุกคนดู คนไม่มี skin อย่างเราเนี่ยโคตรคุ้มเพราะเราได้ครบ skin ของทุก heroic และถ้าเรายังมี heroic เหลือเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราเปิดไปเนี่ยเราก็ยังได้คัมภีร์เอาไปสุ่มต่อได้อีกนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย